ครับสวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านคุณครูพี่น้องประชาชนตลอดจนนักเรียนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการปฏิบัติราชการในการของปี 2563 ก็ถือว่าเป็นปีวันส่งท้าย นะครับของปีเก่าในระบบราชการก็ว่าได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจะถือโอกาสมาขอบคุณ นะครับท่านผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนนะครับที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือ ขับเคลื่อนนำพาครูบาอาจารย์ของเราในการทำภารกิจจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในตลอดปีที่ผ่านมาแม้ว่าเราจะมีปัญหาอุปสรรค ที่เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผชิญของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคโควิด -19 ที่มากระทบการจัดการเรียนการสอนกระทบต่อการดำรงชีวิตของพวกเราแต่อย่างไรก็ตาม ทุกคนทุกท่านก็ได้ใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้ศักยภาพของแต่ละคนในการแก้ไขปัญหาเผชิญปัญหาและก็ผ่านมาได้อย่างดียิ่งก็ต้องถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณอาจเป็นประการแรก ส่วนประการที่2เนี่ยผมคิดว่าในห้วงเวลาเปลี่ยนผ่านตรงนี้ ผมมาดำรงตำแหน่งก็จะครบ3 เดือนพอดีเนี่ย เราก็ได้ถอดบทเรียนเรียนรู้ กับสิ่งต่างๆหลายอย่างก็อยากจะส่งความปรารถนาดีและก็เรียนแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าไอ้ความท้าทายใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษาหน้า ก็มีอีกหลายประการไม่ว่าจะเป็นประการที่1เราจะเข้าสู่โหมดในการที่จะขับเคลื่อนคุณภาพของโรงเรียน โดยการร่วมมือกันในการ ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ผมคิดว่าเป็นภารกิจสำคัญสำหรับเขตประถมศึกษาในการที่จะกำหนด กรอบหลักการวิธีการ ในการที่จะกำหนดเป้าหมายว่าในเขตของท่านนั้นท่านจะกำหนดโรงเรียนใดเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนเพื่อรองรับการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ นี่ประการที่1ประการที่2ครับเรา สำหรับเขตมัธยม เมื่อเราจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมได้มีคุณภาพมีโรงเรียนดีของชุมชน เราก็ต้องการมีโรงเรียนดี4มุมเมืองซึ่งเป็นการจัดการศึกษาของระดับมัธยม ที่จะรองรับ2ส่วนก็คือรองรับอันแรกเลย รองรับ การแก้ปัญหาโรงเรียนแข่งขันสูงซึ่งมีความแออัดและมีจำนวนมาก กับแก้ไขปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสในระดับมัธยม ให้มามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกันให้มีคุณภาพ ถ้าหากเรามีโรงเรียนประถมที่ดีมีคุณภาพ มีโรงเรียนมัธยมดีอยู่4มุมเมืองหรือมากกว่านั้นและรองรับการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ก็มีความคาดหวังว่าเราจะได้นักเรียนที่มีคุณภาพในโอกาสต่อไป อันนี้เป็นภารกิจในเชิงของประสิทธิภาพที่เราจะออกแบบทำงานร่วมกัน และในระหว่างนี้นะครับก็อยู่ในระหว่างของเขตพื้นที่ ที่จะต้องทำการตรวจสอบนะและกำหนดเป้าหมายและส่งรายละเอียดมาที่สพฐ.ก็ต้องขอขอบคุณหลายจังหวัดนะครับประสบความสำเร็จทำเสร็จแล้ว ซึ่งผมทราบว่ามีประมาณ 50 จังหวัดที่ทำเสร็จ แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไข ก็คิดว่า ใน 4-5 วันที่จะถึงเนี้ยก็คงจะสำเร็จทุกจังหวัดนะครับ อันนี้ประเด็นที่ 1 ความท้าทายใหม่ ประเด็นที่2ครับความท้าทายใหม่ที่จะเกิดก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่จะรองรับในเรื่องของการปรับปรุงหลักสูตรนะครับ จากอิงมาตรฐานไปสู่หลักสูตรอิงสมรรถนะ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายได้ติดตามว่า ไอ้หลักสูตรที่เราจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากหลักสูตรเดิมอย่างไร ถ้าเราจะเตรียมการจัดการเรียนการสอนการจัดการศึกษาของเรา เราต้องเตรียมครูอย่างไร เตรียม อุปกรณ์การเรียนการสอนยังไง แล้วจะเตรียมการวัดประเมินผลอย่างไร ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ประกาศใช้ก็จริง แต่อยู่ในระหว่างที่เราต้องทำความเข้าใจ ก็จะเป็นอีก1ปีที่เราจะต้องพัฒนาคุณครูผู้บริหาร เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหลักสูตรตรงนี้ ก็เป็นอีกภารกิจที่2ที่จะเป็นการขับเคลื่อนใหญ่ในปีหน้า และนอกจากนั้นเนี่ย นะครับเราก็จะพบความท้าทายใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ เนื่องจากปีนี้นะครับเราประสบปัญหาเรื่องโควิด นะทีนี้การจัดการเรียนการสอนเราก็มีการเลื่อนวันเวลามาพอสมควร สิ่งที่ท้าทายใหม่อีกตัวนี้ก็คือเรื่องของการจัดการวัดและประเมินผล ซึ่ง อยากจะเชิญชวนท่านผู้บริหารได้ติดตามว่าการที่ท่านรัฐมนตรีได้ประกาศยกเลิกหนังสือ ฉบับวันที่ลงวันเมื่อปี 62 เนี่ย เกี่ยวกับการให้เด็กนักเรียนนั้นได้ทำการทดสอบ ทุกคน นะครับเป็นการทดสอบโดยสมัครใจ ก็อยากจะเรียนท่านผู้บริหารและเพื่อนครูได้รับทราบว่าการประเมิน ที่จะเกิดขึ้นในโอเน็ตปีนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นการยกเลิกของสทศ.แต่เป็นการที่สทศ.นั้นยังมีการทดสอบ โอเน็ตอยู่เหมือนเดิมแต่ส่วนที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีได้ประกาศเนี่ย ก็ยังให้มีสิทธิ์ในการที่จะให้นักเรียนนั้นสมัครใจในการที่จะรับการประเมินโดยไม่มีการบังคับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สพฐ.จะต้องมีการปรับนะก็จะมีรายละเอียดที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องการรับเด็กนักเรียน เรื่องของการนำผลไปตัดสินผลการเรียน รวมไปถึงเอาไปเป็นตัวชี้วัดอื่นๆก็จะได้มีการปรับปรุงทำความเข้าใจ เช่นเดียวกันก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นนี้เป็นความท้าทายที่เราจะเปลี่ยนแนวคิด ไปสู่การจัดการศึกษาที่เราใช้พื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนเพื่อให้โรงเรียนนั้นได้มีความยั่งยืนนะครับในการพัฒนาคุณภาพโดยยึดฐานนักเรียนแต่ละคนเป็นสำคัญแล้วให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราสรุปง่ายๆก็คือว่าการจัดการศึกษาในแนวใหม่ที่จะมุ่งไปที่คุณภาพนี้เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะเกาะเกี่ยวกันไปโดยตามศักยภาพให้เพื่อนช่วยเพื่อนครูช่วยนักเรียนนักเรียนรักครูครูรักนักเรียนแล้วก็ทำงานให้ก้าวหน้านะครับพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างยั่งยืนอันนี้คือ ความท้าทายถึงทิศทางในการที่จะขับเคลื่อนในปี งบปีพ.ศ. 2564 หรือปีการศึกษา 2564 นะครับที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกัน ก็ขออนุญาตนำเรียนชี้ประเด็นให้ท่านเห็นใน3ประเด็นนี้ไว้ก่อนครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันทำการสุดท้ายของปี 2563 ผมเองในนามของสพฐ.ในนามของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ขอส่งความปรารถนาดี และแสดงความชื่นชม และขอบคุณและในโอกาสนี้ก็ขอ อวยพรให้ ท่านทั้งหลายนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ผมขอให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.เขต ท่านรอง เจ้าหน้าที่ผู้บริหารและเพื่อนครู ตลอดจนนักเรียนทุกๆคนรวมทั้ง สมาชิกในครอบครัวของท่าน ในปี 2564 นี้ขอให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยโดยเฉพาะภัยจากโควิด หรือภัยจากต่างๆก็ขอให้ท่านมีความปลอดภัยในทุกมิติ ประการที่2ครับอยากให้ทุกท่านนั้นได้มี เรื่อง จิตใจ คิดว่ากายดีก็อยากให้ท่านมีจิตใจที่ดีมีจิตใจที่ สุขสงบ ไม่ทุกข์ไม่โศก ประการที่3ก็อยากให้ท่านนั้นมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมในการที่จะ ใช้ปัญญาใช้กายใช้ใจที่ดีขับเคลื่อนความคิดนะผลักดันภารกิจทั้งส่วนตัวของท่านและการงานในหน้าที่ให้ประสบความสำเร็จสมดังที่ท่านปรารถนาตลอดปี 2564 ทุกคนครับ